เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า ตำรวจสปอสภูธรภาคห้าจับกุมคนจีนและคนไทยรวมสามคนรับจ้างถอนเงินสดจากบัญชีม้าก็เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมสองห้าหกแปดที่ผ่านมานี่เองพลตำรวจโทกฤตธาพล ยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านำคณะเปิดแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนผลการปฏิบัติงานในคดีอาชญากรรมรายสำคัญในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคห้าแถลงที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ รายละเอียดมีอยู่ว่าเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมสองห้าหกแปด สปอสภูธรภาคห้าหรือ พี ซี ที ภาคห้า สถานีตำรวจภูพิงราชนิเวศได้สืบหาข้อมูลว่า มีชาวจีนได้ทำธุรกรรมถอนเงินสดต้องสงสัยจนสืบทราบว่ากลุ่มคนจีนรับจ้างถอนเงินดังกล่าวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ จึงสืบหาข้อมูลและลงพื้นที่ตรวจสอบและจับกุมผู้ต้องหาสามรายข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นๆและพรกมาตรการป้องกันและปราบปรามต่อมาได้สืบสวนขยายผล ผู้ร่วมขบวนการอีกหนึ่งคนรวมออกหมายจับจำนวนสี่คนจับกุมได้สามคนนอกจากแถลงข่าวบางช่วงบางตอนแล้ว ได้ตอบคำถามแก่สื่อมวลชนในเรื่องอื่นๆดังนี้เชิญรับฟังครับ
หลายๆเจ้าเจ้าเพราะส่วนใหญ่ก็ก็ก็ไม่ค่อยมีเงินกัน แต่ทำหลายๆเจ้ามันก็รวมเป็นเงินเยอะ แต่ว่าในส่วนการลงทุนต่างๆผู้เสียหายก็ส่วนใหญ่เป็นคนมีฐานะนะครับก็อยากได้เงินเพิ่ม นะครับก็ ให้ผลตอบแทนสูงเกินปกติ มีเงินคืนในบัญชีตัวเองจริง แล้วก็มีมัน แล้วก็มีเงินลอยๆ นะฮะมีเงินแบบ ผลตอบแทนลอยอยู่ซึ่งเบิกไม่ได้ไอ้ตัวนี้เป็นการจูงใจอย่างเช่นผู้เสียหายทุกเคสเนี่ยสมมติว่าเอ่อลองโอนเงิน ลงสมมติลองโอนเงินสมัครไป สองพัน บาท สมัครสมบัติแล้วก็ไปทำกิจกรรมซื้อขายปรากฏว่าซื้อขายประสบผลสำเร็จมีเงินโอนกลับมาในบัญชีของตัวเองจริงๆพันหนึ่ง ใช่ไหมฮะแล้วก็มีเงินขึ้นเป็นผลกำไรอยู่ในเพจ ที่เขาติดต่อกันอีก สี่ห้าพัน นะฮะมันก็เห็นว่าเท่ากับกำไรลงทุนไป สองพัน กำไร ห้าพัน ใครๆก็อยากลงทุนมันก็เป็นการเชิญชวนแล้วก็พวกนี้เขาจะมีกลุ่ม กลุ่มทั้งทั้ง Center เป็นบริษัทกลุ่มมีมีครูสอนด้วย มีพวกม้า ที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยก็ก็มาลงทุนร่วม ก็มาชักชวนหลอกลวงจนกระทั่ง ลงทุนเพิ่มเติมไปเรื่อยๆจนกระทั่งสายไป พอจะขอไอ้เงินที่เป็นตัวเลขโทรไว้เนี่ย ขอให้โอนคืนมาก็ไม่ได้ ก็จะมาสุดที่ตรงนั้นที่ก็จะมารู้ว่าถูกหลอก เหมือนกันหมดทุกเคส
ช่วงนี้สถานการณ์เรื่องของการปัญหาชายแดนเกิดขึ้น ได้มีการสั่งการอะไรพิเศษในพื้นที่ว่าเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อย
คือคือตอนนี้หลักๆก็จะเป็นเรื่อง เรื่องโดรนนะครับ ซึ่งทางตำรวจภูธรภาคห้าก็ประสานกับกองบิน สี่สิบเอ็ด นะครับ เราของเรามีมีชุดแอนตี้โดรนอยู่กำลัง ดำเนินการนะครับทำงานร่วมกันในเรื่องโดรน แล้วก็ในเรื่อง call center สแกมเมอร์เหมือนกันช่วงนี้ทางทางกลุ่มผู้ประกอบการเขาก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบ จากเดิมเขาไปอยู่แนวชายแดนตอนนี้บางทีเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับ ก็เข้ามาอยู่ในเมืองไทยมาก่อเหตุในเมืองไทยในลักษณะ อย่างเคสที่ทางภาคห้าจับได้
อืมเรื่องของความมั่นคงนะได้มีการ ส่งสายสืบเข้าไปสืบเลยมีไหมเชิงรุก
ในเรื่องเขมร
อ่า
เรื่องเขมรจริงๆแล้ว ทางภาคเหนือเนี่ยก็ถือว่าน้อยน้อยนะครับ
เชียงใหม่มีเจ็ดร้อย
เชียงใหม่ถือว่าจำนวนจำนวนน้อยก็ได้มีคำสั่งนะครับของภาคของจังหวัดให้ไปช่วยสอดส่องดูแลนะครับ
ท่านผู้บัญชาการครับอย่างกรณีของกลุ่มคนจีนที่เขาเข้ามาทำผิดกฎหมายในบ้านเรา ส่วนใหญ่มันพบว่าถือวีซ่านักศึกษาตรงนี้หลังจากที่เราพบเนี่ยเรามีการประสานกับสถานศึกษามากไหมครับในเรื่องของการออกการตรวจสอบ
ครับ คือเราเราหลายเคสที่คนจีนมาก่อเหตุนะฮะทั้งทั้งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์บางทีมาก่อเหตุอุ้มฆ่า ทั้งทั้งทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ บางส่วนนะครับ ก็ถือวีซ่านักศึกษาซึ่งเขาสามารถอยู่ได้หนึ่งปีเรื่องนี้ทางตำรวจภูธรภาคห้าก็ประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง นะครับไปแล้วรู้สึกเขาจะมีวิธีการ ประสานกันกับกระทรวงเขายกเลิกไปแล้วนะครับต่อไปเขายกเลิกวีซ่าสำหรับผู้ที่มาสมัครวีซ่านักศึกษาแต่ไม่เคยเข้าเข้าเรียนเลยเนี่ยเขายกเลิกไปแล้ว
นะพูดเรื่องอะไรนะเชียงใหม่เมืองท่องเที่ยวอะไรแล้วก็อะไรนรกสำหรับผู้ก่ออีกทีอีกทีที่ผมจำไม่ได้
อ๋ออันนี้ <laughs> โอเคคือคือมันก็จะเป็น คำคำ เอ่อที่ตำรวจก็คิดกันเขาพยายามให้ตำรวจฮึกเหิมอย่างเช่นตอนเมื่อปีที่แล้วนะฮะมันก็จะมี
เออคำที่ ว่า
มีพวกชนเผ่าต่างๆนะอยู่สักยี่สิบสามสิบแก๊งนะครับมาก่อเหตุกับทั้งทั้งชนเผ่าตีกันบางทีก็มาก่อเหตุกับคนไทยนักท่องเที่ยวนะฮะตำรวจภาคห้าก็สามารถปราบได้ตอนนั้นก็ใช้ยุทธการ บุกบ้านอันธพาลเชียงใหม่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็
มีสโลแกนว่า
แล้วก็ ผมก็คุยในที่ประชุมนี้เนี่ยว่าของเชียงใหม่เราจะทำให้เป็น เป็นเมืองที่ปลอดภัย ที่สุด ให้ได้ซึ่งผมก็คิดของผมเนี่ยจับต้องจับให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีคดีทุกคดีที่เกิดขึ้น จับให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งทุกคดีเราจับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะเห็นว่าช่วงนี้ สองสาม เดือนนี้คดีที่เกิด กับคนเชียงใหม่นักท่องเที่ยวนะแทบไม่มีเลยนะครับคดีสำคัญไม่มีเลย นะครับอันนี้มันมีเป็นเรื่องคนจีน นะครับข้ามมาก่อเหตุอันนี้เป็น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 คำพูดของพี่แป๊ะว่าไงนะ
สวรรค์ สวรรค์สำหรับนักท่องเที่ยวครับ เป็นนรกของผู้ก่ออาชญากรรม
อ่าเดี๋ยว
ความปลอดภัย
ความปลอดภัยเป็นเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวแต่ผู้ก่ออาชญากรรมที่จะมาอยู่เชียงใหม่เนี่ย จะให้เป็นนรก
ไอ้นรกนี่รวมทั้งถนนรอบรอบกรุงเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นรกนี่มันมันไม่ใช่ส่วนตำรวจตำรวจเรื่องความ
วนัสนันเชียงใหม่จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ